รับว่าเรื่องการจัดทำเอกสารการเก็บงานของเขา ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ถ้าเราเรียนรู้แล้วก็นำมาเป็นประสบการณ์นะครับ
การเรียนรู้อำเภอสุวรรณคูหาครับ เรียนเชิญตัวแทนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การ
You got it all inside of you. Feel it to be true.
ค่ะ Victory
ชูสองนิ้วครับสองนิ้วสองนิ้วครับสองนิ้วครับสองนิ้วครับ
สองนิ้วค่ะชูสองนิ้วค่ะ
หลายๆท่าเลยนะครับ
ค่ะเอาทั้งสามท่านะคะ
ครับ
Victory
Inside of you. Feel it to be
แต่ละหมู่บ้าน การเข้าหาผู้นำ การเข้าหาผู้นำแต่ละหมู่บ้าน
You make me move.
ทุกท่านนะครับ ผมสิบเอกอนุชิตดอกบัวครับ
ครับกับผม นายกฤษดาพลดีครับ
ศึกษาสีขาวเนี่ยเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันจนได้ สำเร็จเหรียญทองนะครับ
You got it all inside of you.
นั่งบริเวณตามโต๊ะที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all
บัดนี้
Feel it to be true.
ขอให้เจ้าได้เป็นใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลาย
You make me move.
ครูและก็บุคลากรของเราทุกท่านนะครับ
โอ้น้องๆชนะเข้ามา ค่ะถ้าเป็นพี่ร้องไห้แล้วนะนี่
เช่นเดียวกันครับอำเภอศรีบุญเรือง4ก็จะมีโต๊ะ VIP 2 โต๊ะด้วยกันครับ
มุ่งหวังสิ่งใดนะครับ ขอให้สมความมุ่งมา่ปราร
สตังค์ ที่ใช้ดูแลน้องบีม